ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ ห่างหายจากการ Review อย่างอื่น Review ไปนานนะครับ ก็มา Review ครั้งนี้ก็มีสินค้าของ Sony มาอีกแล้วนะครับ ก็มาดูว่า อันนี้จะเป็นอะไรนะครับ จะแวบ นั่นแน่ มีของเล่นใหม่ อันนี้เป็นตัว tablet S นะครับ อันนี้ผมก็คงจะ ไม่มีการ unbox นะครับ เพราะว่า คลิปหนึ่งมันก็มีแล้วอ่ะ ก็อันนี้จะผมจะซื้อที่ ศูนย์ Sony นะครับศูนย์ Sony Center นะของราชบุรี ก็จะมีคู่มือ นะครับ แล้วก็มี เป็นที่ชาร์จนะครับ ผมใช้สายชาร์จอยู่ อุ้ยมันจะบิดหรือเปล่าเนี่ยอุ้ย ลืมอุ้ย นะครับที่ชาร์จ เขาบอกว่า ผมไม่แน่ใจว่าต้องชาร์จสัก3 ชั่วโมงครับ ผมก็เพิ่งจะมาชาร์จเพิ่งจะแกะกล่องมาชาร์จ ก็เลย โอเคนะครับ ก็อย่างอื่น นี่นะครับ แตน มันคือ เคสนะครับเคสใส่ แถมมานะครับไม่ได้ซื้ออันนี้แถมมาจริงๆฮะ แกะดูกันเลยดีฟ้า ไหนๆก็ไหนๆนะครับ where is where แกะเลย ลองเลยนะครับ ซึ่งทีแรกผมก็นึกว่าเอ๊ะมันจะมีให้ประวัติ ผมก็ไปคุยกับทางร้านมาก็บอกมีให้นะครับแต่ว่า ผมอยากได้กระเป๋าด้วย <laughs> เขาบอกไม่มีแถมให้นะครับกระเป๋ามีเคสอย่างเดียว แต่ หน้าตาเคสนะครับ กันความชื้น เรามาดูเนื้องานกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะ Review ว่าแบบเดิมๆนะครับ แต่ของผมนี่ที่ซื้อมานะครับ เขาจะแปะหน้ากล่องเนี่ยนะครับ แปะหน้ากล่องเป็น Android 4.0 Android นะครับ ก็สามารถที่จะอัพเป็นไอศครีม แซนด์วิชได้เลยนะครับ แล้ว Wi-Fi ที่บ้านผมก็ไม่มีซะด้วยสิ มีแต่ต้องต่อมือถือเข้ามือถืออย่างนี้นะฮะ เรามาดูกัน ดีฟ้า นะครับ จากที่จับนะครับจะเป็นด้านในจะเป็นเหมือนกับ เป็นผ้าสักหลาดนะครับเป็นผ้าสักหลาด ตอนนี้ก็เวลา สามทุ่มยี่สิบ ละ ด้านนอกจะเป็น เหมือนแข็งๆนิดนึงอ่ะโอเค ว่ากันไปนะครับ ผมเปลี่ยนมือก่อน ต้องขอโทษทีนะครับเพราะว่า บังเอิญ ตัวกล้องผม เข้า ร้านซ่อมไปซะแล้วเพราะว่า ใส่ไงวะ ใส่ถูกป่าวะเนี่ย ใช่ไหมมันชั่นนะ หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่เคยผมไม่เคยเล่น tablet ซะด้วยสิ อ๋อคือมันจะมีตรงล็อกตรงนี้ครับ แหมผมก็โง่ซะนาน แล้วมือเดียวไม่ถนัดซะด้วยสิ ครับเราจะใส่ยังไงก็ไม่รู้ ต้องกดหรือเปล่า มือเดียวด้วยเดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็ ทำยังไงดี ยังไงวะ ซึ่งผม ซื้อมาในราคา 1,300 เอ้ย 13,500 บาทนะครับประเทศ 13,500 เอ๊ะพูดถูกหรือเปล่าวะ ใส่ไงเนี่ย ทางร้านมันจะคนตินไม่ใส่ให้อ่ะผมบอกให้ใส่ให้หน่อย เข้าแถวหนึ่งข้าง นะครับจะได้ยินเสียงดังแก๊กนะฮะ ครับนี่อะไรไหมครับ ผมไม่อยากรุนแรงกับคนที่คนรักกันเดี๋ยวขอถอดที่ชาร์จก่อน เดี๋ยวเบี้ยว เดี๋ยว มีหายากด้วยดิ เข้าละเรียบร้อย นะครับนี่ก็ชาร์จต่อ ซึ่ง ของ Sony นะครับ สัญลักษณ์คืออย่างนี้เลยครับ ต้องเป็นพอร์ตอย่างนี้ฮะ ซึ่งผมก็ โอเค ถือว่า <laughs> ชาร์จได้ก็โอเคละ ผมต้องชาร์จหน่อยนะครับเพราะว่า ไฟมันยังแดงอยู่เลย ปุ๊บปุ๊บครับมีเสียง เขาบอกว่ามันตั้งได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ มันตั้งดีฟ้า เพราะว่าชาร์จอยู่เดียว ที่ชาร์จงงนะครับก็ ทำการ unlock ซะ นะครับ อันนี้เพียวๆนะครับก็ มันก็ไม่ถนัดด้วยสิ อุ้ยโดนอะไรครับวะ โดนอะไรเข้าอ่ะ ผมลุกดีกว่าครับ ไหนๆก็เข้ามาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหน้า แอปนะครับว่าเราจะ เอาแอปไหนใส่เข้าไปนะครับสมมุติว่า เอาอันนี้ ด้านซ้ายนะครับ ผมเอา YouTube ขึ้น นะครับ แล้วก็อะไรดี ที่ต้องใช้ นี่ที่ฟ้าผมชอบดูวิดีโอ ดึงขึ้นไปนะครับ แล้วก็ Data Link ก็คือสามารถที่จะลิงก์กับ ทีวีเครื่องเสียง แอร์ หรือบ้านใครดูดีหน่อยพัดลมแบบ ที่ติดที่ต้องเป็นรีโมทนะฮะก็คือว่าตัวไหนที่คือใช้รีโมทก็คือว่า เราสามารถใช้แทนได้เลยนะครับ โอเคต่อไปเป็น widget นะครับ widget หน้าจอ ผมก็จะเลือกตรงนี้นี่นะครับ เอานาฬิกาเข้าไป นะครับ มันม่วงๆไงไม่รู้อะ เอาอันนี้แล้วกันเอา Google เข้าไป หน้านี้มั่ง เอาไงเนี่ย เมื่อกี้ผมกดโดนอะไรก็ไม่รู้ กดค้างหรือเปล่าวะกดค้างครับ คือแตะหน้าจอค้างไว้สักแป๊บนึง นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกวิดเจ็ตต่างๆนะครับ เราจะเอาอะไรใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็น YouTube ก็ YouTube มันใส่หน้านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น wallpaper เกตตี้มีให้กี่ภาพเอ่ยหนึ่งภาพนะครับ ไลท์ wallpaper นะครับมี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันเดียวครับจะเป็น แมปไปเห็นไหมเอ่ย นะครับก็มี wallpaper อันนี้เป็นธีมของโลโก้นะครับ มอคืออันอย่างก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไป ปุ๊บ อันนี้ผมก็จะมี นาฬิกาอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงวิ นะครับ ก็ลากกดจึ๊บ กดอันนี้ ย้ายมาตรงกลาง สังงั้น อันนี้คืออะไร เดี๋ยวอดทนนะครับ ขออนุญาตนะครับ ใส่ตรงกลางหน่อย คืออะไรใหญ่ เรียกว่าเราเพิ่งทำอะไรไปนะครับ มันก็จะแสดงให้เราว่า เราเพิ่งเล่นเกมไป ดูวิดีโอ อะไรเนี่ยวิดีโออะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ก็กลับ แอปพลิเคชัน คือผมชอบมากเลยครับคือ Sony อ่ะเขาจะ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้า เพื่อนๆคนไหนที่ว่า สังเกตตัวเครื่องนะครับถ้า ดูไปสักพักก็คือว่า มันจะเขาเป็นลูกเล่นเป็นแบบ เหมือนกับ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอที่เฮเฮอ่ะ นั่นนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้คือมันจะเป็นแบบเล่นคือแบบมันจะเป็นคลื่นเนี่ยครับ คือมันจะวิ่งไปเนี่ยเหมือนเป็นคลื่นอ่ะ คือเขาทำมาโอเคอ่ะเขาเก็บรายละเอียดคือแบบ ดู work ดีอ่ะ ผมชอบนะ ก็ตัวการเล่น หน้าจอนะครับคือว่าสามารถยืดหดยืดหดยืดหดนะฮะ มีการเรียงนะครับอันนี้ก็จะเป็น A ถึง Z นะฮะ Users first ก็คือว่าโหลดอะไรมา อันนี้จะเป็นพวกที่มีให้นะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะ นี่นะครับ ต่อไปอันนี้ custom คืออะไรอ๋อก็คือมุมว่ามันยังเดิม นะครับก็กดให้ดูทีนึง นะครับอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อะไรวะ อ๋อตัวเส้นแบ่งนะครับ ผมเคยดูเว็บของพี่พัดอ๋อนี่เอง นะครับ ชึบตัดหรือว่าจะเอาออก โทษนะครับหรือว่าจะเอาออกก็กดปิดปุ๊บ ลากมาจุบ ปิดหรือว่าจะใส่ชื่อได้นะครับ แล้วก็ชื่อ A ก็ A K E ครับลองดู โอเค A อะ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยมันจะมีตัวเล่นเป็นแบบคลื่นนะฮะคือว่า ทำคือแบบเขาใส่ใจใน สินค้าแล้วเป็นแอปพลิเคชันย่อยๆนะครับคือว่าเหมือนกับเป็นลูกเล่นย่อยๆของตัวเครื่องนะ ซึ่งทำมา work มากทีเดียว นะครับ ด้าน นี้ก็จะมี Back Home อันนี้อะไรไม่รู้ ลองกดดู อ๋อ เป็นแอปที่เราเพิ่งเปิดไปนะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกอ่ะ ก็อ่ะนะ เอาเป็นวิดีโอนะครับ ก็ขับได้เลยนะฮะ นะครับ โอเค ก็กลับผมหน้าหลัก ก็ผมก็ยังไม่ได้ลงแอปอะไรเลยนะครับ ก็ แต่เท่าที่นั่นนะครับ ก็ลองดู continue เกมอันนี้เป็นเกมนะครับ ก็จะมีปุ่ม L2 R2 มันเยื้องขึ้นไปข้างบนซะ โอเค กลับโอม คือผมดูของที่ว่าเป็นพออัพเป็น 4.0 แล้วนะครับ คือว่าเราสามารถที่จะเอาโฟลเดอร์หนึ่งอันนะครับ เอาไปทับอีกอันหนึ่งก็กลายเป็นโฟลเดอร์รวมนะครับ มันก็จะเป็นกลมๆอ่ะ มันถือว่าทำแล้วมัน work ดีอ่ะ คือแบบน่ารักดี ผมชอบนะ โอเค YouTube ที่ผมยังไม่ได้เปิด Wi-Fi เลยนะ เมื่อเริ่มเมื่อยแขนแล้วครับ เปิดไม่ได้ ไม่ต่อ Wi-Fi โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ 13 นาที